เย้สวัสดีครับคนวันนี้กับผม MZG แชลเนล อีกแล้วสวัสดีครับวันนี้เรากลับมากับ การทำคลิปอีกแล้ว <laughs> ซึ่งวันนี้ผมไม่ได้มาเล่นเกมนะครับ แต่เป็นคลิปฉลองครบรอบ1 ปีของผมนั่นเองเย้ ซึ่งวันที่ผมลงคลิปก็คือวันที่2 เมษายนนะครับ หรือวันนี้นั่นแหละไม่ว่าคนที่ดูนับจากนั้นก็ไม่เป็นไรนะครับ ผมแค่ลงคลิปวันที่2 เมษายนเฉย ซึ่งเป็นวันแรกที่ผมทำคลิป Q&A ไม่ใช่ไอคลิปเกมนะครับ เกมบอลนอต เป็นคลิปแรกที่ประสบความสำเร็จ และมี ผู้ติดตามครบ1 คนนะครับ ก็นั่นแหละครับ ผมเลยมาฉลอง โดยการพาทัวร์ห้องนอนแล้วก็สถานที่แคสเกมของผมนะครับ ผมทำไว้หลายที่แล้วล่ะ เนี่ยเยอะแยะ อย่างแรกไปดูห้องนอนผมก่อนนะครับ แต่ห้องนอนที่เหมือนห้องนอนของผมคงไม่เหมือนกับที่ทุกคนคิดนะครับทุกคนอาจจะคิดว่าห้องนอนผมมันเป็นห้องที่สมบูรณ์พร้อม มีเตียง มีให้พวกรูปภาพสวยๆเก๋ๆงามๆนะครับ ห้องนอนขนาดใหญ่ มีอุปกรณ์ครบมืออย่างเช่นคอม พวกจอยเกม พวกอะไรอย่างนี้อย่างง้นงั้น ซึ่งความเป็นจริงก็อย่างนี้ครับ
Nope.
<laughs> นั่นแหละครับ ห้องผม มันไม่ได้หรูหราและหรูสมันตันอะไรอย่างที่ทุกคนคิด แต่มันก็ทำให้ผมสามารถนอนหัวอยู่ได้คืน2 คืนนะครับ หลายคืนด้วยซ้ำไปหลังจากที่ผมได้มาเนี่ย ผมได้มาเมื่อประมาณ2-3 ปีที่แล้วล่ะ เตียงนั้นแหละ ไอ้เตียงที่ห้องนั้นแหละถึงจะแคบหน่อยแต่ก็ อยู่ได้ครับ ผมชอบ <laughs> มันแคบพวกผมมีของเยอะนั่นแหละเตียงก็ใหญ่ด้วยห้องก็แคบโอเค ก็นั่นแหละครับต่อไปผมจะพาทัวร์ที่แคสเกมผมนะครับเห็นไหมคุณเห็นอะไรตรงนู้นไหม นู่นเห็นไหมครับ นะ ไอเหมือนมีสิ่งปลูกสร้างกันตรงนั้นครับ ใช่แล้วล่ะเนี่ย คือที่แคสเกมของผมนะครับ เป็นที่แรก แต่ว่าผมถ้าเกิดจะไปตรงนั้นต้องเดินไปนะครับแต่ผมขี้เกียจอะผมจะ ทำไงดีก็ทำอย่างนี้ไงเนี่ยเห็นไหมครับนี่คือก้อนอิฐที่ผมเก็บได้จากแถวนี้นะครับเก็บได้ผมจะโยนไปตรงนู้นโยนมันไปเห็นไหมครับโอ่งตรงนู้นละนู่นเห็นไหมครับนั่น นั่นแหละครับผมจะ ทำการโยนไอ้เจ้าสิ่งนี้ไปตรงนู้นนะครับ นู่น แล้วผมจะ teleport ไปเหมือนไอ้ลูกแก้ว Enderman เลยไปดูแล้วกัน สุดยอดมาทำได้จริงด้วยเนี่ยเห็นไหมครับตรงนู้นอะผมนอนตรงนู้นใช่ไหมเนี่ยผมโยนมาอยู่ตรงนี้แล้ว โคตรเท่ <laughs> นี่ครับคือสถานด้านนอกถ้าเกิดใครติดตามผมมาเมื่อก่อนจะรู้ครับว่าแถวนี้มันเปลี่ยนไปเยอะใช่ไหมต้นกล้วยแกก็อยู่มานาน นี่ก็ต้นกล้วยนะครับ อันนี้พวกไม้ต่างๆไม่ต้องสนใจนะครับอันนี้เป็นไม้ที่ผมหาเก็บมาจากแถวนี้ นี่ จุดสำคัญอยู่ตรงนี้เห็นไหมครับนี่คือสิ่งปลูกสร้างผมสร้างขึ้นมาสำหรับแคสเกมโดยเฉพาะนะครับ มันเป็นและเป็นที่สำหรับพักใจผมด้วยผมจะมาทุกตอนเช้าบ่ายและสายแล้วก็เย็นนะครับตอนเย็นจะมาบ่อย มันโล่งดีแถวนี้ แต่มันไม่ใช่ที่ที่ผมแคสเกมหลักนะครับแคสเกมหลักจะอยู่อีกฝั่งหนึ่งจะอยู่อีกที่หนึ่งอันนี้สำหรับแคสเกมพวกเกมเบาๆอย่างเกม Final แล้วก็บันนอตอะไรอย่างนี้โดยที่ไม่ต้องใช้เสียงอะไรมาก ส่วนไอ้ซออาร์นั่งจะไปอีกจุดที่หนึ่งนะครับมันเสียงดังแต่นี้มันเสียงดังไม่ได้เนี่ย เห็นไหมมีแต่บ้านคน ใช่ไม่ได้ใช่ไม่ได้แต่ว่าก็ทำให้ผมพักใจได้เป็นที่ผมสามารถมาอยู่พักใจได้ นี่ครับคือที่แรกที่ผมจะใช้เกมมีอีกที่หนึ่งเดี๋ยวผมพาไปดู โอเคครับตอนนี้เราก็เดินมาถึงไอ้จุดหมายของเราแล้วนะครับนี่ครับนี่คือสถานที่ผมใช้อัดคลิปนะครับ อีกที่หนึ่ง ต่อจากหลังบ้านครับอันนี้คืออีกฝั่งหนึ่ง ที่มันโล่งดีนะครับพวกคุณอาจจะแปลกใจว่านี่คือ ที่ไร่ที่ครอบครัวผมมีครับที่จริงมันไม่ใช่ <laughs> ผมลักลอบเข้ามาอัดคลิปนะครับจะไปบอกใครนะ <laughs> รู้แค่พวกเราก็พอ โอเคครับก็นั่นแหละช่างหัวมัน นี่ครับนี่อุปกรณ์สองอย่างนี้ใช้สำหรับในการประกอบทำคลิป เป็นที่โล่งๆครับที่โล่งๆเนี้ย วางเก้าอี้นี่สำหรับวางเก้าอี้ ส่วนร่มนี่ก็ใช้สำหรับกางร่มนะครับเก้าอี้ไว้สำหรับนั่งอันนี้ไว้สำหรับกางร่มโอเค <laughs> ก็นั่นแหละไม่ต้องบอกก็รู้ โอเคครับ ที่จริงผมจะใช้สถานที่นี้บ่อยๆอะไร เพราะว่ามันโล่งดีครับเนี่ยโล่งดี ไม่มีบ้านคนนะครับถึงจะมีมันก็ตรงนู้นนะถึงมีมันก็ไม่มีใครอยู่หรอก <laughs> ผมเลยสามารถใช้เสียงแถวนี้ได้นะครับตะโกนพวกเด็กไวๆได้ แต่ว่ามันร้อนข้อเสียคือมันร้อนเนี่ย ร้อนมาก เหมือนต้องเปลี่ยนที่นะครับเปลี่ยนที่ไปอยู่ตรงนู้นเดี๋ยวผมพาไปโอเคเก็บของแล้วไปกันเลย ชึบ เยี่ยม โอเคครับเราก็มาถึงแล้วซึ่งผมเดินจากตรงนู้นนะครับตรงนู้นตรงนู้นตรงนู้น มาอยู่ตรงนี้ซึ่งที่ บริเวณนี้เป็นที่ที่ผมสามารถอัดคลิปได้อย่างมีคุณภาพและสูงสุดนะครับที่ อาจจะมีคนมาปลูกผักปลูกอะไรเยอะแยะตรงนู้นก็เป็นสวนของเขานะครับ ซึ่งผมไม่สน <laughs> ก็ว่าเขาไม่ได้มาบ่อยนี่มาตอนบ่ายๆก็จะมาหรอกผมจะมาตอนบ่ายๆนะครับนี่ อันนี้ก็มีไอ้พวกลำห้วยมีอะไรด้วยนะครับมีน้ำด้วยเนี่ย ซึ่งผมมานั่งไอ้แคสเกมล่าสุดคือแถวนี้ เนี่ยครับมันร่มดีเห็นไหม ไม่ต้องใช้ร่มมันก็ร่ม <laughs> วางเก้าอี้ตรงนู้นนะครับ ร่มกลางนิดๆหน่อยๆ แต่ข้อเสียคือมดเยอะ ใช่มดเยอะผมก็เลยหาที่ใหม่นี่ไงให้ไปตรงนู้นนะครับตรงนู้นที่ผมชี้ให้ดูตอนแรก มันอาจจะแบบไม่ร่มเหมือนที่ที่ผมพามานี่ครับแต่ว่า มันก็สามารถทำให้ผมสามารถหลบสายตาผู้คนได้ทำให้ผู้คนไม่ดูผมเป็นคนบ้า คนอะไรไม่รู้ใส่แว่นเดินมาถือร่มถือเก้าอี้มานั่งแถวนี้ รับตาคนทำอะไรของมันก็ไม่รู้ <laughs> นั่นแหละครับ ก็นั่นแหละ โอเคครับก็จบไปแล้วสำหรับคลิปการพารีวิวห้องนอนแล้วก็สถานที่แคสเกมผมวันนี้ครับเป็นครับก็สนุกกันไหมผมอาจจะแบบพากไม่ค่อยมันหรือพาทัวร์ไม่ค่อยสนุกเท่าไหร่นะครับขออภัยด้วย ผมก็แค่อยากทำให้คลิปวันที่2 เมษายนนี่เป็นวันที่พิเศษนะครับ <laughs> โอเคครับถ้าเกิดชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามผมด้วยนะครับสำหรับผู้ที่ยังไม่กดแล้วก็คอมเมนต์ใต้คลิปด้วย ช่วยคอมเมนต์ถ้าเกิดถูกใจก็อย่าลืมกดไลค์ผมนะครับแล้วก็คอมเมนต์ใต้คลิป แล้วก็อย่าลืมกดติดตามสำหรับผู้ที่ยังไม่ได้กดเพื่อทำให้ผมไปสู่ฝั่งฝันด้วยการถีบส่งของทุกคนนะครับ <laughs> โอเคไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับบายเย้วู้
僕はずっと君のために何ができるかを探してた。すれ違って見失って、それでも明日を目指した。途切れないで聞こえている。